รถมารับเราแล้วนะคะ มาตอน แปดโมงยี่สิบห้า
เราจองทัวร์ฮาลองเบย์นะคะ เป็นทัวร์ล่องเรือ สองวัน หนึ่งคืน เดี๋ยววันนี้เราจะไปค้างคืนกันที่ฮาลองเบย์เลยนะคะ จากฮานอยนั่งรถไปประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ถึงแล้ว
เรามารอที่สำนักงานตรงท่าเรือก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็จัดการเรื่องกระเป๋าแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อย Check-in เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอเรือออกเดินทางเนาะเขาจะออกประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะ ก็ให้เรานั่งรออยู่ตรงออฟฟิศเนี่ยด้านหลัง นี่เขาก็มีเสื้อชูชีพให้ทุกคนนะคะ ใส่
Okay, it's for you.
ปลอดภัย
And here is
บริเวณนี้นะคะจะประกอบไปด้วย สาม อ่าว มีฮาลองเบย์ ไบตูลองเบย์ และลันหาเบย์ รวมทั้งหมู่เกาะแคทบาร์นะคะ ซึ่งเป็นเกาะหินปูนน้อยใหญ่รูปทรงแตกต่างกันมากกว่า หนึ่งพัน เกาะเลยทีเดียว ซึ่งบริเวณของฮาลองเบย์นะคะ และก็หมู่เกาะแคทบาร์ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ด้วยภูมิประเทศที่สวยงามแปลกตา และการเป็นป่าดึกดำบรรพ์ที่มีคุณค่าทางนิเวศวิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งทริปนี้นะคะ เราจะมาล่องเรือเที่ยวกันที่ลันหาเบย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะแคทบาร์กันค่ะ
Xin chào โอ้โหมีโปรยดอกกุหลาบด้วยจ้า Xin chào กำมันตกแต่งสวยงามมากหรูหรา Thank you กำเอิญ two oh five
Two oh five. Thank you.
อ๋อนี่โต๊ะเรานะคะ เขาก็จะ fix โต๊ะเอาไว้ เราก็จะนั่งโต๊ะนี้ตลอดนะคะ ทั้งสองวันเลยที่นี่ ปอเปี๊ยะสดสไตล์ฮอยอาน แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดสไตล์ไส้งอน
จองห้องมานะคะ เขาก็จะรวมราคาอาหาร สาม มื้อนะ โดยมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเนี่ยก็จะเสิร์ฟเป็นคอร์สเมนูนะคะ อาหารก็พอกินได้ค่ะ
นี่เห็นไหมโต๊ะอื่นเขาทานกันหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็เข้าห้องพักกันไปหมดแล้วนะคะ
ที่ฮาลองเบย์นะคะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับจากฮานอยก็ได้ แต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากมาซึมซับบรรยากาศนะคะ ก็ต้องมาค้างสักอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คืน ซึ่งที่นี่ก็มีเรือให้บริการอยู่หลายเจ้ามากๆเลยค่ะ
บอกว่ามีเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยลำเลยนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะจำกัดปริมาณเรือนะคะ ไม่ให้เยอะเกินไป เพราะมันก็เป็นการรบกวนธรรมชาติ เรามีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราได้ห้อง สองศูนย์ห้า อยู่ชั้นนี้เอง
นี่นะคะ ห้องพักของเราในคืนนี้นะคะ จองมาเป็นห้องแบบ double room นะ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่คืออ่างอาบน้ำที่สามารถชมวิวของฮาลองเบย์ได้เลย ความสะดวกก็ครบครันนะคะ มีเสื้อคลุมให้ แล้วก็ข้างใต้ก็จะมีเป็นตู้นิรภัย มี life vest jacket ให้ด้วยนะคะ ชมวิวด้านนอกได้ โห ยอดอะตอนนี้บ่ายสองนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเขาก็จะนัดเราไปทำกิจกรรมกันช่วงบ่าย แล้วก็จะเป็นการนั่งเรือสำปั้น เรือเล็กๆ แล้วเขาก็จะพาเราไปชมภายในถ้ำ นี่ลองดูว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ นับจำนวนคนก่อนออกเดินทาง
Located on Lan Hạ Bay, belong to Cát Bà Island. So the name Lan Hạ Bay is mean, do you know the meaning? Lan Hạ is mean orchid flower bay. Yeah, orchid flower bay. Uh, in the mountain here, there are some kind of flower, especially the orchid flower. And during the rainy season, the local fishermen, they saw a lot of orchid flower floating on the bay. So they named for the bay after the name of the flower, Orchid Flower Bay. Yeah. And this area belongs to Cát Bà Island. So the meaning Cát Bà is means the island for the women. Yeah, the island for the women. How about the men? Do you know where the men? Uh, they were the fishermen and they go out for fishing. Sometimes in the storm day or the typhoon day, they didn't go back. Just only the children and the women living on the islands. So they named Cát Bà Island. Cát Bà Island is one of the biggest island in Halong Bay and in Lan Ha Bay. And that is the second biggest island in Vietnam after Phú Quốc Island. Vietnam, the bamboo boat for us.
นี้เราใกล้ถึงจุดที่จะนั่งเรือไปชมถ้ำแล้วนะคะ เรือ เพียบเลย
Today, Halong Bay welcome you by the beautiful weather. Yeah.
คนเยอะมาก ตอนแรกคือแดดร้อน แต่ว่าพอนั่งเรือแล้วแบบลมเย็นๆตีก็แอบหนาวอยู่ มีการพยายามแซงกันนะคะ วุ่นวายมาก เรือมันคือถ้า balance ไม่ดีแบบเอียงง่ายมากอะเรือลำเนี้ย <laughs> โอเค น่าเสียดายวันนี้น้ำลงนะคะ ระดับน้ำต่ำมากเลย ก็เลยไม่สามารถนั่งเรือเข้าไปดูในถ้ำได้นะคะ
หยุดให้เราดูไกลๆ กำลังพายกลับเข้าฝั่งแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที นะคะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นเรือกัน อันนี้เป็นน้ำขิงอุ่นๆ โอ้ เขามาขายเบียร์ นี่พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว หายไปหลังภูเขาแล้วอ่ะ ตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นมาตรงชั้นดาดฟ้าดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินไปดูท้ายเรือบ้าง โอ้ย ตอนนี้ท้องฟ้าแสงกำลังสวยเลย สวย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  อ๋อ นี่นี่ ด้านหลังเขาให้ว่ายน้ำได้นะคะ ให้ว่ายจากเรือเล็ก นี่เขาก็เตรียมเหมือนอุปกรณ์แบบสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ให้สามารถแบบกระโดดลงน้ำได้อะ
Afternoon, ladies and gentlemen. I'm Nancy, and now I will show you how to make fresh spring rolls. To make this, we need this one. Do you know what it is? Rice paper. Yeah, exactly. Rice paper. This one you can buy in any supermarket. Vietnamese name we call bánh đa nem. Normally we have a two kind of rice paper. The square one like this, it's very, very thin. Normally we use for the fresh one, and the round one, the circle one, a bit thicker for the deep fry one. And you leave by this way, and then you just put everything one by one. And normally we start with noodle first.
นี่นะคะ ฝีมือการห่อปอเปี๊ยะสด ห้องอาหารเดิมนะคะ ชั้นสอง เราก็นั่งที่เดิม ลองอ่านเทคนิคในเน็ตเขาบอกว่าจริงๆแล้วตกหมึกอะตกได้ดีช่วงข้างขึ้น ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก็ข้างขึ้นนะ แต่มันอาจจะ คึกครื้นขึ้นไปสักนิดมั้งตรงนี้ อาจจะต้องแบบเงียบๆ ยกคันเบ็ดขึ้นเพื่อลงลงมาเกือบ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ยังไม่มีวี่แวว Give up <laughs> กลับห้องพักผ่อนกันนะคืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เราไปเที่ยวที่ฮาลองเบย์กันต่อนะคะ กิจกรรมเช้านี้เขาจะพาเราไปพายเรือคายักนะคะ จะมีกี่คนไปพายกับเรานะ Good morning คุณเจ้า
You can take the kayak and you look everywhere here and you can control your time and you come back before eight thirty. Yeah.
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเราจะมีคนนั่งคู่ไหมหรือว่าต้องนั่งเรือคนเดียว มาคนเดียวก็มาพายได้นะคะ แต่ก็กำลังสงสัยว่า <laughs> จะไปได้ไกลแค่ไหน ค่อยๆพายกลับ นี่คนอื่นเขาก็ค่อยๆพายกลับมาแล้วเหมือนกัน สนุกมาก ฮัลโหล บ๊ายบาย <laughs> เจ๊กลับขึ้นมาโดยปลอดภัยแล้วนะคะ มาที่ห้องแล้วอันนี้คือวิวนะคะ จากห้องเรา ตอนแปดโมงครึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเริ่มร้อน เขาจะบอกว่าเป็นบรันช์แต่ก็คืออาหารเที่ยงนั่นแหละ เพราะว่าช่วงเที่ยงเราก็ต้องนั่งรถกลับฮานอย มีอะไรบ้างเนี่ย มีมาม่าผัดข้าวผัดข้าวผัดมาเมื่อวาน มีรัสเซียนสลัดด้วยก็
ช่วงนี้คนเขาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะรอบๆเขาก็จะมีโซฟาอะไรอย่างเงี้ยให้นั่ง
Yeah. Also, before leaving, I have something to give it for you.
อ๋อ โอเค thank you
Alum. <laughs>
<laughs> นี่ของที่ระลึกนะคะที่ทางเรือให้เรามา น่ารักน่ารัก
And before you leave, please double check
อ๋อเขาเรียกเราให้ลงไปที่จุดรวมพลด้านล่างแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับเข้าฝั่งกันแล้วนะคะ
Yes. Bye bye. Thank you. Thank you so much.
<laughs> โอเค Thank you so much. Thank you. บ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับทริปล่องเรือ สอง วัน หนึ่ง คืน ฝากไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากพักผ่อนชิลๆชมวิวสวยๆของฮาลองเบย์ ลันหาเบย์ หนึ่งในมรดกโลกของเวียดนาม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ